สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ2ซินแส ภาณุวัฒน์ พันวิชาติกุลผู้อำนวยการสถาบันศาสตร์แห่งชีวิตแห่งประเทศไทย ผ่าดวงการเมืองร้อนๆในเดือนสิงหาคม 2567 ผ่าน 3 คดีดัง 3 คดีใหญ่ทางการเมือง คือการยุบพรรคก้าวไกลถอดถอนนายเศรษฐา ทวีสินและคดีของนายทักษิณ ชินวัตรด้วยข้อกล่าวหาตามมาตรา 112 ให้กับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวี แต่ทั้ง 3 คดีที่ว่านี้ผลสรุปจะออกมาในทิศทางใดใครจะดวงดีหรือจะดวงตกหรือใครพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกต้องไปฟังคำตอบชัดๆจากซินแส ภาณุวัฒน์ครับ
ในเดือนสิงหาในหลักของโหราศาสตร์จีนมันเป็นเดือนวอกเดือนลิงอ่ะมันเป็นเดือนที่ชงกับดวงเมืองฉะนั้นมันเป็นเดือนที่ต้องยุ่งวุ่นวายยุ่งวุ่นวายกันนี้อยู่ที่ดวงใครเข้าเคราะห์ดวงใครดีตอนนี้ดวงของเรื่องของพรรคเนี่ยมันเป็นหาว่ามันเป็นเรื่องที่โยงมาจากเมื่อ2 ปีที่แล้วจะมาตัดสินตรงนี้นะซึ่งตรงนี้เราเห็นว่าทางกฎหมายเนี่ยมันก็ผิดกันอยู่แล้วล่ะแต่ที่ผู้ใหญ่เขาจะมองในแง่ของรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะซึ่งอาจารย์ก็นั่งมองในแง่ว่ามันก็ต้องมีปัญหาแหละเราเห็นว่าคุณพิธาก็ถูกปัญหาไปแล้วนะเป็นปีวอกซึ่งชงกับดวงเมืองในปี2ปีที่แล้วซึ่งอาจารย์บอกต้องมีปัญหาทีนี้เรื่องพรรคก้าวไกลก็ต้องมีปัญหาแหละนะส่วนประเด็นที่2คือคุณเศรษฐาเนี่ยเห็นว่าคุณเศรษฐานี่เขาเกิดปีขานแล้วก็รอบอายุก็อยู่ใน63เมื่อคนจีนก็ถือว่าอยู่ในเคราะห์ตั้งแต่เมื่อต้นปีเพราะเกิดกุมภาพันธ์เช่นในต้นปีเนี่ยคุณเศรษฐาก็จะมีแต่เรื่องยุ่งวุ่นวายมีแต่เรื่องในแง่และภาพลบออกมาอยู่ตลอดเวลาและอย่างหนึ่งตัวเขาไม่ได้เป็นตัวตนของตัวเองอ่ะเราก็รู้กันอยู่นะโดยทั่วไปก็ต้องอยู่ว่าคนที่เบื้องหลังเนี่ยคนที่กำกับเนี่ยดวงดีไม่ดีด้วยนะซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นอดีตนายกนั่นแหละที่เป็นคนกำกับอยู่ซึ่งคุณเศรษฐาเนี่ยตอนนี้อยู่ในเคราะห์แล้วก็เดือนที่แล้วเป็นเดือนที่ไม่ดีของผู้ชายและเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนชงของคุณเศรษฐาเพราะเป็นเดือนวอกที่ชงกับปีขานแล้วอายุก็อยู่ในเคราะห์เพียงแต่ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยดวงอยู่ในเคราะห์มันต้องมีเรื่องใหญ่ๆขึ้นมาอีกต้องมีการสูญเสียมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะก็ปรากฏเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปในแง่ของโหราศาสตร์จีนถือว่าเป็นการสูญเสียที่ใหญ่ก็มาช่วยฟาดเคราะห์ส่วนหนึ่งนะแล้วก็พอดีเดือนนี้เป็นเดือนชงแล้วพอดีวันตัดสินเนี่ยเป็นวันที่รู้สึกสมพงษ์กับทางคุณเศรษฐาด้วยก็ถือว่าในที่ผ่านมาทุกคนดูว่าคาบลูกคาบดอกนะว่าจะมีโอกาสหลุดหรือไม่หลุดนะแต่ถ้ามองในแง่ของการเมืองมันแล้วแต่มุมมองไงถ้ามองแง่ของดวงเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วว่า 50-50 นะแล้ววันนั้นพอดีวันตัดสินก็เป็นวันดีที่ของเศรษฐาเป็นเดือนชงอายุอยู่ในเคราะห์มันก็มีเปอร์เซ็นต์ไม่ดีมากกว่าดีนะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วพอเสียคุณแม่ปั๊บไอ้นี้เป็นไปส่วนหนึ่งที่มาช่วยให้มันอุปสรรคใหญ่มันผ่านพ้นนะเพียงแต่ว่ากลัวจะผ่านยากในช่วง2เดือนข้างหน้าที่อาจารย์พูดถึงนะแต่แล้วก็ ท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็เกิดปีฉลูและอายุก็อยู่ใน76คุณเศรษฐาอยู่ใน63ผู้ชายลงท้ายด้วย369ไม่ดีเช่นท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็ย่างก้าวเข้า76ตั้งแต่วันเกิดที่ผ่านมาแล้ววันที่ไปยื่นขอไปดูใบอะไรเนี่ยวันที่ตัดสินมันก็เป็นวันเดือนอยู่เป็นเดือนชงด้วยเป็นเดือนวันที่ไม่ดีด้วยและท่านอายุก็อยู่ในเคราะห์ด้วยและปีนี้ก็ปีไม่เกื้อหนุนด้วยฉะนั้นเห็นหลายอย่างประเดประดังไปที่คุณทักษิณฉะนั้นหลายอย่างก็ไม่ได้ดั่งใจที่อาจารย์เคยพูดตั้งแต่ต้นปีรู้สึกจะสัมภาษณ์รายการบางรายการไปว่านายกทักษิณจะต้องถูกหักหลังจะต้องถูกมีปัญหาขัดแย้งนะตอนนี้เราเห็นว่าหนึ่งคุณสมชายก็คนหนึ่งที่คิดว่าปั้นเดี๋ยวให้เป็นประธานวุฒิสภาต่างๆก็ไม่ได้ดั่งใจเห็นไหมก็หลุดไปเลยประเด็นหนึ่งก็ในพรรคก็มีการขัดแย้งมีการออกกันมั่งมีข่าวทะเลาะเบาะแว้งกันมั่งซึ่งจะมีมามากขึ้นเรื่อยๆเพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณเป็นคนที่ตาลอยๆหวงบักบ่อเชงก็ได้ว่าถ้ากดใครขึ้นมาเนี่ยหมดน้ำใจเลยนะไม่ดีของโงเฮงส่วนหนึ่งนะแล้วก็อย่างนึงก็คืออย่างที่อาจารย์พูดแหละว่าเคยสัมภาษณ์สัก10 กว่าปีที่แล้วซึ่งอาจารย์ก็ไม่มีอคตินะอาจารย์ก็พูดตรงๆว่าแก้มคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นแก้มโหนกแก้มสูงในหลักโหราศาสตร์จีน ไปสังเกตได้คนไหนที่โหนกแก้มสูงมักจะมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ครองไม่จากเป็นก็จากตายอาจารย์ก็พูดเรื่องนี้ไปในสมัยโน้นเลยนะผลสุดท้ายก็จากเป็นก็คืออยู่คนละประเทศหย่าร้างกันนะแต่ช่วงหลังนี้คุณทักษิณก็กลับมาพอกลับมาอยู่ด้วยกันตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลในเรื่องตรงนี้ส่งให้คุณทักษิณไม่ดีนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่ามีปัญหาในเรื่องของทั้งเคราะห์ก็มีอยู่ในรอบอายุปีก็ไม่เกื้อหนุนนะในเดือนนี้ก็ยังอยู่ในเดือนที่ไม่ดีฉะนั้นคุณทักษิณก็ต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นจากนี้ไปจนถึงนู่นนะปลายปีหน้าเพียงแต่ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีที่สมพงษ์กับปีฉลู แต่ปีนี้เป็นปีไม่เกื้อหนุนฉะนั้นในปีนี้มีเรื่องประเดประดังหนักๆมากในหลายๆอย่าง เกิดขึ้นดีไม่ดีอาจจะจรลีเหมือนในอดีตก็ได้นะครับ
และเมื่อถามว่านายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีกำลังเผชิญเคราะห์หรือคาบลูกคาบดอกจะสามารถฝ่าวิกฤตเดินหน้าขับเคลื่อนในฐานะผู้นำประเทศต่อไปได้หรือไม่เพราะตามดวงอีก2 เดือนนายเศรษฐาจะดวงดีกว่าที่เป็นอยู่หรือมีความเป็นไปได้หรือไม่ว่ารัฐมนตรีในครม.เศรษฐา 1/1 มีดวงเป็นอุปสรรคหรือดวงเกื้อหนุนกัน
คืออย่างนี้อาจารย์อาจจะไม่มีเวลาในการตรวจเช็คว่ารัฐมนตรี36คนเนี่ยดวงอยู่ในเคราะห์กี่คนดวงดีกี่คนโดยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาพอจะสัมภาษณ์เรื่องนี้อาจารย์ต้องบอกเอาวันเดือนปีเกิดของรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ย30 กว่าคนมาเปรียบเทียบว่าถ้าดวงดีกว่าครึ่งรัฐบาลนั้นผ่านได้แต่ถ้าดวงตกมากกว่าครึ่งรัฐบาลนั้นจะมีปัญหาแต่อย่างที่บอกเรื่องโงเ่เฮงของคุณเศรษฐาช่วงคางก็ยังสวยนะถึงแม้จะอายุเข้าเคราะห์นะแล้วก็เดือนชงแต่ว่าวันสมพงษ์แล้วก็คุณแม่ก็เสียแล้วก็จากจุดเดินอายุก็ดีอยู่ก็มาถึงบอกแล้วว่า 50-50 ในแง่ของการวิเคราะห์ดวงนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของดิจิตอลนะ ซึ่งจะโยงให้คุณเศรษฐาไม่ดีซึ่งคุณเศรษฐาอาจจะรู้ตรงนี้อยู่ฉะนั้นคุณเศรษฐาจะเป็นคนที่ไม่ยอมเอาตัวเองเข้าไปติดร่างแหเหมือนกับคุณบุญทรงหรืออะไรต่างๆที่ผ่านมาที่สมัยคุณยิ่งลักษณ์แต่อาจารย์คิดว่าดีไม่ดีคุณเศรษฐาจะกระโดดหนีก่อนแต่หนีแบบไหนผมไม่รู้ก็ต้องเรียนให้ทราบในแง่ตรงนี้เพราะว่าถ้า ไปถึงตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ว่ามีปัญหาแน่นอนในเรื่องดิจิทัลที่ทุกคนไม่เห็นด้วยแล้วก็ ทางด้านกฎหมายก็จะมีโอกาสมีปัญหาอยู่
เมื่อถามว่าหากมองหน้าไพ่การเมืองนายเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจาก 3 พรรคการเมืองคือนางสาวแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยนายอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ดูแล้วดวงใครจะเข้าวินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ได้
คุณอุ๊งอิ๊งปีขานเหมือนกันแต่อายุอยู่ในรอบ38ผู้หญิงลงท้ายอายุเลข2เลข5เลข8มักจะเข้าเคราะห์แล้วในคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในเคราะห์ในแง่อายุ38นะ38เดือนอยู่ที่ตาตาเขายังสุขใสก็ดีอยู่แต่ว่าเป็นเดือนนี้ก็เป็นเดือนชงนะแล้วรอบอายุอยู่ในเคราะห์ผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่หรือท่านนายกเนี่ยก็ไม่คิดว่าแล้วยิ่งกระแสเราเห็นว่ากระแสของคุณอุ๊งอิ๊งช่วงหลังเนี่ยจะไม่เหมือนในอดีตพยายามจะดันออกมาให้เด่นเป็นหลายเรื่องทำให้ดาวลงแต่ถ้าขึ้นมาตอนนี้อาจารย์คิดว่าบางทีเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยเหมือนคุณอภิสิทธิ์นะไหมขึ้นมาปั๊บมีแต่เรื่องต้องแซงต้องลงคือจะลงสวยหรือลงไม่สวยแต่ถ้าขึ้นมาตอนนี้ควรจะลงไม่สวยนี่คือประเด็นที่หนึ่งของคุณอุ๊งอิ๊งนะซึ่งโงเ่เฮงไปศัลยกรรมจนใบหน้านี้เปลี่ยนจากเดิมเป็นคนละรูปแบบกันนะครับถ้าไปดูรูปเดิมจะเห็นว่าใบหน้าอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้ศัลยกรรมมาก็ใบหน้าก็ดูสวยขึ้นนะสวยเหมือนนางงามอ่ะนะถ้าพูดถึงในแง่สวยแต่ว่าเรื่องโงเ่เฮงก็ใช้ได้อยู่นะในแง่ของจุดเดินอายุตอนนี้เดินที่ตาแต่ว่าอายุเข้าเคราะห์อยู่แล้วก็เดือนนี้เดือนชงด้วยตอนนี้ฉันตรงนี้ยังไม่ได้ดังใจส่วนเรื่องของ ท่านประวิตรท่านเกิดปีระกาซึ่งอาจารย์ก็เคยพูดเรื่องของท่านนายกประยุทธ์ท่านประวิตรท่านนายกรองนายกประวิตรตั้งแต่สมัยที่ยังไม่เลือกตั้งอาจารย์บอกอย่ามาเลือกตั้งในปี66ให้เลือกตั้ง65เพราะดวงดีทั้งหมดคนใต้ก็มาเลือก66ดวงประวิตรก็เข้าเคราะห์ปีชงคนใต้ก็ไม่ได้ดังใจนะแล้วตอนนี้เนี่ยปีนี้มาเป็นปีที่สมพงษ์กับปีระกาของท่านประวิตรนะแต่ว่าเดือนจะไปดีคือเดือนกันยาแล้วต้นหลังมันเกิด100 วันถึงจะเริ่มปลอดโปร่งดวงท่านรองนายกประวิตรจะไปปลอดโปร่งคือหลังวันเกิด100 วัน11 สิงหาคม 11 กันยา11 ตุลา11 พฤศจิกายนต้อง21 พฤศจิกายนไปแล้วดวงถึงได้ปลอดโปร่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีของท่านปีนี้ช่วงปลายปีแล้วก็ปีหน้าถึงจะเด่นของท่านประวิตรนะส่วนท่านอนุทินเนี่ยท่านเกิดปีมะเมียซึ่งปีมะเมียช่วงนี้ดีอยู่นะเพราะว่าอายุก็ไม่ได้เข้าเคราะห์แต่จะไปเข้าเคราะห์คือกันยาจะเข้าเคราะห์แล้วก็จะไปเข้าเคราะห์หนักวุ่นวายในปีหน้าฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านอนุทินช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลอดโปร่งของท่านนะแต่ถ้าท่านรับไปเนี่ยในปีหน้าเนี่ยท่านจะหนักศึกหนักในหลายๆเรื่องเหมือนกับที่ยกตัวอย่างของท่านอดีตนายกท่านที่ประชาธิปัตย์นะที่ขึ้นไปได้แค่2 ปีก็เจอแต่ปัญหาแต่ถ้ารักษาตัวดีนิดหนึ่งแล้วก็ไปนู่นปี 6970 จะเป็นปีที่ดีของท่านสมพงษ์กับท่านนะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเรายังถึงบอกว่าบ้านเมืองต้องยุ่งวุ่นวายยิ่งปีหน้าเป็นปีงูด้วยหักหลังอะไรหลายๆอย่างปีหน้าเป็นปีที่หนักในหลายเรื่องของบ้านเมืองนะครับแต่ปีนี้ปีมังกรที่อาจารย์บอกปีนี้ปีมะโรงปีมะโรงเมืองจีนก็เป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้ฉะนั้นฮ่องเต้ต้องมีบทบาทในการบริหารบ้านเมืองหรือในการดูแลบ้านเมือง
สำหรับ3คดีใหญ่ทางการเมืองประกอบด้วยคดีแรกศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล ในวันพุธที่ 7 สิงหาคมนี้ส่วนคดีที่ 2 คือประเด็นคำร้องของอดีตกลุ่ม 40 สวยื่นถอดถอนนายเศรษฐา ทวีสินกรณีแต่งตั้งบุคคลเป็นรัฐมนตรีทั้งที่ขาดคุณสมบัติตามข้อห้ามของรัฐธรรมนูญ โดยศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยชี้ขาดในวันที่ 14 สิงหาคมนี้และคดีสุดท้ายคือคดีของนายทักษิณ ชินวัตรตามข้อกล่าวหาละเมิดมาตรา 112 แม้ว่านายทักษิณจะพ้นโทษคดีทางการเมืองในวันที่ 31 สิงหาคมนี้แล้วก็ตาม กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน